สวัสดีครับตอนนี้10 ล้อ ครองแล้วครับ6 ล้อวิ่งไม่ได้ครับ โอ้ เดี๋ยวโทรไปบอกอีกคันหนึ่งก่อน โอ้ โอ้ยเกียร์อะไรวะนั่นน่ะ ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ ครับ ออกมาเลยเขาวิ่งแล้ว ครับ โอ้ พลัง280ครับ ตั้งรับโดยอาจารย์ชูกับส้มลายครับอาจารย์สน โน่นรับดินโน่นครับ วิ่งโจๆเลยครับงานนี้ ฝั่งนี้ทีมงานช่างโอครับ10 ล้อวิ่ง3 คันเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็3ครับ ตัก2เลย ตัก1เสียเวลา นี่ โอ้เสียดายมากเลยฝนไม่น่าตกเลยวันก่อน อันนี้ก็ทำท่าเหมือนจะคึมๆมาอีกแล้วนะครับ อัดไปเลย10ตักไปเลย อัดหนักๆ อ๋ออันละ ไปอีก อู้เจอหินแล้ว ตักอัดอัดอุ้มอุ้มเลยครับ10ตักนี่อัดอัดแบบอุ้มอุ้มไปเลย ไป ถึง10ไหมเนี่ย ไปได้ไหม <laughs> ติด ลื่นเรียบร้อย เรียบร้อยเลย ดันยังไงไปแบบนั้นไม่ไปหรอก ถอยก่อนถอยก่อน มันลื่นครับ โอ้โห ลื่นหน้าครับ เอา ไป ลื่นนิดเดียวเองอะ ไปได้ไหมน่ะ ติดไอ้ลงไหมน่ะ ลื่นตรงนั้นอีก ลื่นตรงนั้นอีก โอ้ยถอยถอยถอย นี่ ตามตูดกันเลยครับ ว้า ได้10 ล้อ4 คันพอดีนะ ระยะนี้4 คันพอดีเลย โอ้ เอา สับเกียร์เร็วหน่อยพี่หลง ว้า เปรตเลยครับ เป็นไหนเป็นไหน โอ้ โอ้ยเกือบหมด พาไปดูที่เทครับไป โอ้ ร่องอย่างลึกอ่ะ195 ZF ครับเกียร์ โอ้ลงหลุมเลย ถอยถอยถอย โยกถอยหน่อย เออ เอกเอกเอก เอก เออ เอกอีกรอบอีกรอบ เอาเดินหน้าไปเดินหน้าไป ถอยถอยถอย โอ้ติด เบรกโอ้ยจะลงหลุมแล้ว ไปเดินหน้าไป ลงเอา โอ้รถมาได้รถ10 โล รถบ้าน10 โล บาท มาแล้วมาแล้ว6 ล้อรถมาหนึ่งพลิง10 ล้อรถเราเปียกกันนากอง6 ล้อกี่รถเกิดนี่ บาท โอ้เพลงเรือปรึเลย รถเกิดเต้6 ล้อ เต้รถมาเต้6 ล้อมาซิดเลย บาท มานมือเลยมันเด้งเด้ น้อยโทรมา เอามาเนี่ยท่านโบกรถท่าน บาทบาท อ๋อตาน้อยโทรมาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ยเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน เอ้ย พลัง28ว่าไง โอ้ยหมด ทางโน้นทางโน้น นู่นลอยทางโน้นน่ะ แข็ง แรก โอ้6 ล้อหมดสิทธิ์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ